BreakingNewsByKookie.
คลิปที่แล้วอังกฤษโชว์ปืนเลเซอร์งบหลายพันล้านใช่ไหมคะ หลบไปก่อนค่ะ วันนี้มาดูนวัตกรรมไทยบ้านของเราบ้าง งบหลักร้อยแต่รับมือโดรนได้จริง จนต่างชาติยังต้องมอง ทหารไทยใช้ไม้ไผ่คลุมรถถัง ไม่ใช่ประดับนะคะ แต่เพื่อพรางความร้อนลดการตรวจจับจากโดรน ไอเดียเรียบง่ายแต่ฉลาดมากค่ะ โดรนราคาหลักแสน เจอแหพื้นบ้านหลักร้อย ใบพัดพันกันร่วงทันที ล่าสุดมีการระดมสนับสนุนแหจากภาคประชาชน ส่งให้ทหารใช้ในพื้นที่ชายแดนด้วยค่ะ เทคโนโลยีจะล้ำแค่ไหน บางครั้งก็แพ้ความคิดสร้างสรรค์ของคนหน้างาน ใครภูมิใจในไอเดียแบบไทยๆ กดหัวใจให้พี่ไทยหน่อยค่ะ เรื่องนี้ยังมีให้ติดตามกันต่อแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า BreakingNewsByKookie สวัสดีค่ะ